วันนี้นะคะมาพบกับเราเพจชาวนนทบุเรี่ยนแล้วก็พบกับพิธีกรใหม่ของเรานะคะพี่โจค่ะ อ่าตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้านยำร้านเด็ดย่านสะพานเจดนะคะชื่อร้านว่า
ว้าวแซ่บครับ
อ่าร้านว้าวแซ่บนะคะร้านนี้เนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่เลยเส้นอะไรเส้นเนี้ย
เส้นสักเส้นแหละ
เขาเรียกว่าเส้นอะไรเส้นเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นเรียกว่าเส้นสะพานเจดนะคะ
สะพานเจ็ดครับ
อ่าเส้นเนี้ยขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยเห็นป้ายร้านป้ายนี้นะคะแต่หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นแต่ไม่เคยกินเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะขออาสาพามาให้ทุกคนเนี่ยเห็นเมนูในร้านว่ามีเมนูอะไรกันบ้างที่สำคัญจุดเด่นของร้านนี้นะคะก็คือยำทุกจานของเขาเนี่ยราคาเพียง ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
บาทเท่านั้น
ยี่สิบเก้า บาทนะพี่โจ
ถูกมากถูกมากจริง
เออเราจะกินกันกี่จานดี
เอาละสิบจานสิบจาน เลยไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวพาไปกิน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วอันดับแรกเลยเราต้องเรียกผู้จัดการร้านมาสัมภาษณ์ซะหน่อยนะคะสวัสดีค่ะพี่จ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
อันนี้ไหนลองเล่า story ร้านคร่าวๆของร้านนี้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ร้านนี้นี่เปิดมาออกจะเป็นแนวร้านยำ
ค่ะ
กับร้านซีฟู้ด
ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่จะเน้นเน้นไปทางด้านยำแล้วก็ซีฟู้ดแต่ว่าก็มีอาหารเสริมขึ้นมาคือเป็นอาหารตามสั่งพวกข้าวกะเพราข้าวหมูทอด
อืม ค่ะก็คือไม่ได้มีแค่ยำมีอาหารตามสั่ง
ใช
ใช่
ด้วยถูกไห่ม
แล้วก็มีพวกเอ่อของทอด
อ๋อมีของทอดด้วย
อ๋อมีของทอดด้วย
ทอดก็จะเป็นพวกเอ่อเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวหมูยอทอดปีกไก่ทอดประมาณนี้
อ๋อแล้วเมนูที่ขายดีของร้านนี้ค่ะส่วนมากจะเป็นอะไร
มันมีหลายอย่างค่ะก็ยำก็ขายดีเป็นตัวชูโรงแต่ว่าพวกเอ่อของทอดก็จะมี เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวปีกไก่
และอย่างจุดเด่นที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยทุกอย่าง ยี่สิบเก้า บาทนี่จริงไหมคะ
ใช่ค่ะทุกอย่างยี่สิบเก้าบาท
ถูกมากถูกมาก
ทุกอย่างยี่สิบเก้าบาทอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะซีเนี่ยขอให้พี่จ๋าเนี่ยเอาทุกอย่าง ยี่สิบเก้า บาทในร้านนี้มาเสิร์ฟให้
มาโชว์
มาเสิร์ฟ
หน่อยได้
ได
ใช่ครับ
ไหม
้ค่ะ
แท้แน่ นี่นะคะเป็นเมนูทั้งหมดในร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นเมนูยำแล้วก็อีกฝั่งเนี่ยจะเป็นอาหารตามสั่งของทอดต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูยำก่อนเลยเดี๋ยวให้พี่โจแนะนำซิว่า ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยเขาได้อะไรบ้าง
เดี๋ยวจะพามาแนะนำนะครับยี่สิบเก้าบาทอย่างแรกเลยคุณได้แมงกะพรุนคุณได้ไข่เยี่ยวม้า
อ่ะ
ที่มันดีกว่านั้นก็คือคุณได้ทั้งกุ้งปลาหมึก
อืม
และหอยนางรมแต่ที่พีคที่สุดเลยนี่ครับทั้งปูนึ่งและปูสดไอ้ปูสดและปูนึ่ง
อะไรเอ่ย อ่ะมีพีคกว่านั้นสำหรับซีนที่พี่ลืมพลาดเอ้ยลืมพูดไปคืออะไรรู้ป่ะยำแซลมอนค่ะยำแซลมอน
เอ้ยแซลมอนนี่ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นคุณคิดดูยี่สิบเก้าบาทได้แซลมอน
ยำแซลมอน อ่ะเห็นไหมไม่ธรรมดาเดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ไม่ได้มีแค่ยำนะคะนี่เนื้อทอดหมูทอดส้มตำไม่ใช่ส้มตำธรรมดานะจ๊ะส้มตำถาด
ถาดเบลเลอร์เลย
ดูปูปูตัวใหญ่ๆนะจ๊ะแล้วก็ยังจะมีข้าวผัดกะเพราไก่ทอดและที่พีคที่สุด นี่จ้ะ
ที่ไม่คิดว่าจะมีอ่ะ
มาร้านนี้ก๋วยจั๊บยวนค่ะทุกคน
นี่เลย
ก๋วยจั๊บยวนก็มีบอกเลยว่ามาร้านนี้เนี่ยกำเงินมานิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าจะได้กินอะไรที่หลากหลายมากมายขนาดนี้นะคะแค่ยำยี่สิบเก้าบาทเนี่ยคิดว่าเด็ดแล้วใช่ปะแต่พอมาเจอฝั่งนี้นี่คือแบบโอ้โหมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า นี่นะคะ กุ้งแล้วไม่ใช่กุ้งตัวเล็กๆอย่างที่เราคิดนะคะกุ้งคือเป็นกุ้งตัวใหญ่นะคะไม่ใช่กุ้งตัวเล็กบางทีคิดว่าเอ้ย
ใช่นี่กุ้งใหญ่มาก
จานละยี่สิบเก้าบาทได้กุ้งกี่ตัวสี่ตัวแล้วเป็นตัวที่เล็กเอ้ยไม่ใช่ตัวที่เล็กเป็นตัวที่ใหญ่นะคะ
ใหญ่นะคะ
น้ำยำที่นี่นะคะลืมบอกไปว่าน้ำยำที่นี่เนี่ยจะมีสองแบบนั่นก็คือจะเป็นแบบน้ำยำนะคะแล้วก็
แบบซีฟู้ด
เอออีกแบบคือเป็นแบบอะไรนะ
ซีฟู้ดซีฟู้ด
อ่าจะเป็นแบบซีฟู้ดก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบอะไรกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองชิมทั้งสองน้ำยำเลยแล้วก็จะมาบอกว่าชอบอะไรมากกว่ากัน
อันเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินแบบซีฟู้ด ให้ลองชิมให้ดูก่อนแล้วกันครับ
อ่ะ เดี๋ยวซีนกินแบบน้ำยำ
รสชาติดี อร่อยเลยอร่อยเลยแต่ว่า คนกินเผ็ดกินได้แต่ว่าคนที่ไม่กินเผ็ดเนี่ย ต้องบอกเขานิดนึงว่า เอาเผ็ดน้อยดีกว่า
จริงเหรอเผ็ดเหรอ
แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแซ่บสมชื่อร้านเลย
อืม อืม ตามชื่อร้านเลยจ้ะว้าวแซ่บ
ตามชื่อร้านเลย
ตามชื่อร้านเลยสรุปเขาชื่อว้าวแซ่บนะไม่ใช่แซ่บว้าวเนี่ย
ใช่ว้าวแซ่บนะครับว้าวแซ่บอันนี้เป็นกุ้งที่เป็นซีฟู้ดนะ
ใช่อันเนี้ยเมื่อกี้ซีนชิมกุ้งที่เป็นน้ำยำไปแล้วเดี๋ยวซีนจะลองกุ้งที่เป็นซีฟู้ด ซีฟู้ดเผ็ดกว่า ซีนว่าซีฟู้ดเผ็ดกว่า
อืม ถ้าคน ไม่กินเผ็ดมากเนี่ยน้ำยำอร่อยมาก
อืมเดี๋ยวนี้จะเริ่มเผ็ดแหละ
แต่ว่าแต่ว่าซีฟู้ดเนี่ย
จะเผ็ดเลย
อยากรับรองเลยว่าแซ่บแน่นอน
อืมจะเผ็ดเลย
หอยนางรมดีกว่ายี่สิบเก้าบาทได้หอยนางรม
เออพีกปะพีกไหม พีกไหม
สุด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 อะ
นี่ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกก็เป็นปลาหมึกสดนะคะไม่ใช่ปลาหมึกกรอบเป็นปลาหมึกเลย
หอยนางรมคือสดมาก
อืมอือหือ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเลย
ฉันชอบจริง ฉันชอบน้ำยำ
น้ำยำหอยนางรมนี่คือดีดีเลย
ฉันชอบน้ำยำ
เออลองชิมปลาหมึก น้ำยำอร่อยจริง
ชอบน้ำยำ
น้ำยำอร่อยมาก
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยที่เราปกติกินปูอะไร
พี่ไม่กินปูพี่แพ้แพ้ปู
จริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวซินกินให้ อือหือเผ็ด
อืมอันนี้อร่อย ส้มตำอร่อย
อันนี้ส้มตำแบบกุ้งฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเผ็ดไปหน่อย
อันนี้มันส้มตำปู
ใช่
อืออันนี้ต้องพูดเลยว่าคนที่ชอบกินแบบส้มตำแบบแซ่บๆนัวๆเนี่ยใครชอบแบบรสจัดจ้านอ่ะคือร้านนี้แหละตอบโจทย์มากเผ็ดค่ะ
เผ็ดเนี่ย เผ็ดอร่อย
เผ็ดเลยแหละเผ็ดเลยแหละ
นัวดีครับ
แก้เผ็ดแก้เผ็ดนี่จ้ะเนื้อหมูปีกไก่ทอดเราลืมพูดอีกอย่างหนึ่งพี่ปอเปี๊ยะทอด
หอเปียทอดก็มี
ปอเปี๊ยะทอดก็มีอ่ะ แก้เผ็ดแก้เผ็ดหน่อยแต่รู้สึกว่าเนื้อนี่แก้เผ็ดได้ดีเลยนะซีนจะชอบมาก
อร่อยเนื้อนุ่มกำลังดีเลยครับเค็มไม่เค็มมาก
เค็มแบบไม่เค็มมากพี่โตบอก
เค็มกำลังพอดี
เค็มแบบเค็มไม่เป็นนี่ค่ะ
ให้ดู
ข้าว มาร้านยำแล้วลืมไปเลยว่าจะ
ข้าวกะเพราถาด
อืมลืมว่าจะได้กินแค่ยำค่ะข้าวก็มี อย่างข้าวเก็บไว้ก่อน เราจะไปทีละอย่างนะคะวันนี้
เดี๋ยวลองชิมกะเพราให้ดูคำหนึ่ง
หิวแหละดูออก หิวหิวดูออก ยังไง สู้ยำได้ไหม
กะเพราอ่ะ ก็ดี เหมือนอารมณ์แบบตอนเด็กแม่ทำให้กินเลย
จริงเหรอ
อันนี้อร่อยมาก
อ่ะแล้วสุดท้ายนี้
นี่เลยก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บยวนของพี่โจ พี่โจต้องกินแล้วแหละให้พี่โจรับผิดชอบเลย
ก๋วยจั๊บยวนที่นี่นี่หอมเจียวนี่ให้ไม่อั้นเลยนะแบบเยอะมาก
ให้เยอะมาก เป็นไงบ้าง
พี่ไปลองกินมาหลายที่แล้ว ที่เนี่ย ใกล้เคียงต้นตำรับที่สุดแหละมันมันแบบ
จริงเหรอ
มันไม่ต้องปรุงเลยเอาง่ายมันไม่ต้องปรุงมันอร่อยหอมเจียวก็ให้เยอะ
ดูดูดู
เส้นเนี่ยเส้นนุ่มไม่เหนียว
ตอนนี้ค่ะพี่โจก็คือมาเป็นพิธีกรครั้งแรกก็ติดใจแล้วอยากมาบ่อยๆ <laughs> พูดดิ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมาบ่อย
อยากมาบ่อยๆแล้วเพราะว่าของกินเพียบมากมาร้านแรกก็ประทับใจเลย กินยั่วท่านผู้ชมไปเยอะแล้วเราคิดว่าเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะเขินกินจริงจังมากเดี๋ยวไปกินกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาสรุปการรีวิวร้านนี้ให้ฟังนะคะ
ขอตัวไปกินกันก่อน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กินกันไปเรียบร้อยแล้วยำทุกอย่างอาหารทุกจานก็อยู่ในท้องเราหมดแล้วนะคะอิ่มปะ
อิ่มมาก อิ่มมากอิ่มจริง
เป็นยังไงบอกเลยยำยี่สิบเก้าบาทไม่ธรรมดานะจ๊ะ
คุ้มมากคุ้มมากจริง
พี่พี่โจชอบเมนูอะไรที่สุด
พี่พี่ชอบกุ้งกุ้งกับ
ชอบกุ้งเหรอ
กุ้งกับแซลมอนเนี่ย น้ำยำของเขาเนี่ยสองสองอันอร่อยมาก
ซีนนะแหวกเลยซีนอะชอบ แซลมอนแต่ฝั่งของทอดอะซีนชอบปอเปี๊ยะมากปอเปี๊ยะอร่อยมาก
แล้วมีอันหนึ่งพี่ลืมพี่ลืมอีกอันหนึ่ง ก๋วยจั๊บยวนทีเด็ดเลยก๋วยจั๊บยวนนี่อร่อยมาก
อันนี้ทัดใจอ่ะอันนี้ทัดใจกับก๋วยจั๊บยวนมาก
ใช่
อืมนะคะก็บอกเลยใครที่มาเส้นสะพานเจดเนี่ย
อ่า
ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยแล้วก็เห็นร้านที่เขียนว่าร้านแซ่บ
แซ่บว้าวแซ่บไม่ใช่แซ่บว้าวว้าวแซ่บ
ว้าว เอาแล้ว ค่ะว้าวแซบนะคะ ไม่ใช่แซบว้าวค่ะก็ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ลองแวะมารับประทานกันดูได้นะคะ รับประกันว่าเผ็ดแซ่บนัวแน่นอนอ่าใช่แล้วสำหรับวันนี้นะคะ
แซ่บ นัวอร่อยมาก
เราก็ได้พาทุกคนมาชมมาชิมกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วมาติดตามดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาพี่โจเนี่ยไปหาอะไรกินที่ไหนกันดี ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังเนี่ยสามารถแนะนำกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามเพจชาวนนทบุรีด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย